We are NOOB.
โอเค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 วันนี้เราจะมาลองรถที่เราได้มาก็คือรถที่เราเคยรีวิวในทะเลทรายในโซนใหม่ไปแล้วนั่นแหละกับกระทานะไปลองกระทากับรถนั้นใหม่เลยไปนายปึงย่าหรือทะเลทรายดี
อย่านายรู้ไหมฉันแอบเก็บอาวุธบางอย่างโดยที่ไม่บอกนาย
ก็คือหน้าไม้
ไม่ใช่หน้าหมาอย่างเดียว
อะไรล่ะ
เดี๋ยวนายก็เห็น
มันได้ถังน้ำมัน4ถังไม่ใช่เหรอ
แล้วมันเป็นรถคันนี้เหรอ
โอ้โหถังน้ำมัน4ถังเป็นรถที่น่าจะ OP มากๆเลยนะนายวันนี้เราเติมถังน้ำมันได้6ถังด้วยกัน
ฉันไปเอาถังน้ำมันมาสักอันหนึ่งก่อน
ไม่ฉันเอามาแล้วนายมี6ถังโอ้โห
เอาไข่
1 2 3 4 5 6 6ถังก็คือนายเราจะเติมได้54ลิตรนายคิดสภาพดู54ลิตรจะไปได้ขนาดไหน
นี่ไงกระทะเนี่ยอาวุธใหม่นายเนี่ยดาบเนี้ย
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะฉันยอมรับเลยว่ารถนี้เป็นรถหนึ่งในรถที่ดีที่สุด
ไข่ยัดไส้
เอาไส้
ยัดไข่
ฮอน
หอม
ใหญ่
ใส่เกลือ
มา เทฮัลโหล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 
ปิดฝาน้ำมันก่อนหรือกัน
ปิดฝาน้ำมันซะไป
ไหนนะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมา
นายไปนั่งข้างหลังไหม
นั่งหนักหลังอยู่นะวิน
ฉันยอมรับเลยว่ารถนี้มันดีจริงแถมรถใหญ่กดขนของได้เยอะแถมดีด้วย
ใช่
เสียดายที่มันไม่ใช่รถไฟฟ้าแต่อัตราเร่งตอนแรกมันจะช้าแต่ความเร็วสูงสุดไม่ต้องคุยกันเลยเยอะเกิน
นายฉันอยากให้มันมีรถในอนาคตฉันอยากให้มันมีที่แบบติดแล้วจะเร่งอัตราเร่งมากเลย
รถเติมใหม่อ่ะคือมันจะเร็วอ่ะมันจะเร็วกว่าอยู่บนถนนนะนายรถเติมใหม่มันจะอยู่ในหญ้าหรืออยู่ในทรายเร็วอ่ะอยู่บนถนน
คือ หรอนาย
ใช่เพราะว่ามันเป็นรถออฟโรด
เอ้า คืออะไรอ่ะ
มันเป็นรถออฟโรดคือรถเนี้ยทำไม่ได้ทำมาจากทำมาให้ขับบนถนนแต่ทำมาให้ขับพวกบนพื้นดินเหมือนจะขับขึ้นภูเขาอะไรพวกเนี้ยหรือว่าขับชนภูเขาอะไรพวกเนี้ยคุณเนาะขับชนภูเขา
อ๋อ ฉันจำได้อยู่สรุปฉันตกแมปนะทุกคน
1,900แล้วเอ้ยนายความเร็วจะ400นะ
ฉันไม่เห็น
400แล้วความเร็วหม้อน้ำยังไม่ร้อน
โอ้มันดีอุ้ยนายคืออะไรรู้ไหมรถเนี้ย
ดีมากเลย450แล้วจ้าเฮ้ยลืมสะพานไปเลยไม่เป็นไรครับเหินเหมือนเดิม
เหินเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องขึ้นบนถนนนะนาย
อาจจะเหินที่ดีที่สุดของเราก็ได้เพราะความเร็วตอนนี้460แล้วจ้า
เฮ้ยมันต้องเร็วมากเลยนะ
เฮ้ยบังคับง่ายได้แล้วรถนี้จะ500แล้วนายความเร็ว
4,000 เอ้ยเอ้ยเอ้ยนายฉันว่าเราตกสะพาน
จะแตะ 500 แล้ว ความเร็ว 500แล้วจ้าเร็วที่สุดเท่าที่เราเคยขับมา
นายอย่าให้ความเร็วมันหยุด
มาแล้วมาแล้ว
นายแวะบ้านเลย ฉันอยากนั่งกระบะ
เฮ้ยลองเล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 ยลองกระทาเลยเรามาลองที่ตรงนี้แล้วเอ้ยไปลองดูสะพานดูก่อนไหมเยอะดีไปสะพานเยอะกว่าสะพานคนเยอะกว่าเนี่ยอัตราเร่งช่วงแรกๆไม่ดีเลยแต่ top speed มันคือแบบไม่แทบไม่จำกัดเลยมั้ง top speed มันเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมความเร็ว500มันน่าจะไปได้อีกนะ
นายเดี๋ยวฉันลองใช้หน้าไม้ด้วย
โอ้ฉันบ้าอย่าพึ่งดีกว่า ขับวนแบบเนี้ย
นายถ้าเราเข้าบ้านได้มันก็ฟ้าผ่าใส่เราไม่ได้
นายฝนตกในเกมกับในชีวิตจริงแหละ
อย่าบอกนะว่าฉันไม่อยากให้ฝนมันตกในชีวิตจริงไม่งั้นฝนชีวิตจริงมันจะ พาในชีวิตในเกมมาด้วย
มันจะหมุนวนแบบนี้แหละฟับมันจะไม่โดนเรารอมันเช้าอย่างเดียวเฮ้ยอย่าเลี้ยวเยอะเกินโอ้
กอกกอกกอก
หยุดแล้ว
กอกกอกกอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบรกเบรกเบรก mutant ไล่เราแล้วจ้า
ใกล้วันนี้มิวแทนมาไปหลังเงิน
เตือตือตือ
แค่นี้พอแล้ว
โอเคมากระทาทาทากระทอทอทอ
แต่ฉันใช้หน้าไม้ศพแรก
อ้าวนายมีกระสุนในลำเพลิง10แล้วก็มีกระสุน50
นี่ฉันใช้หน้าไม้
นายฉันหน้าไม้นายใช้หน้าไม้แล้วฉันใช้กระทานะมาเดี๋ยวฉันลองก่อนเลยมา
อ้าว
ทีเดียวหายไปเลยนาย โห
เหมือนกับตอนที่เราลองตอนนั้นใช่ไหม
กลายเป็น ดินไปเลย ลองบัฟบ้าง
มันคือปืนสุดยอด OP เลยไหมนาย
มันก็คล้ายๆเลกันนั่นแหละ โอ้ย โอ้ยหลบได้เออตัวเขียวไปเลยอ๋อตอนแรกพอเรายิงโดนแล้วมันตัวมันจะเขียว
นายเดี๋ยวฉันขอลองยิงหน่อย
โอ้ยนายเจ้าบัฟทีเดียวก็ตายเจ้าบัฟอะ
แป๊บนึงนะฉันขอเล็งให้มันถูกด้านหน่อยนายฉันอันนี้ฉันตัวนี้ฉันขอยิง
ได้เดี๋ยวนายใช้หน้าไม้กระทานี่โอพีเหมือนกันแต่ห่วงเรื่องอุ้ยนายดูฉันวางดิ
โอ้ยไม่โดน ฉัน อุ้ยนาย บับ mutant ทีเดียวไม่ตาย
แต่ก็น่าจะดีอยู่มั้ง
สี่ทีตาย
ดูของสิ
อุ้ยนายฉันขอยิงตัวนี้ก่อนนายนายหลบ โอ้ย reload แล้วกระสุนโอเค
เฮ้ย เฮ้ยรอให้มันตกแมปตกน้ำนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันยิงให้ เอ้ยส่งทีตายนาย
เฮ้ยเราไม่เคยเห็น mutant ตกน้ำนะนายอย่าเพิ่งนายอย่าเพิ่งฉันจะขับรถชน mutant ตกแต่มันไม่ได้มันทำไงดีอ่ะนี่แหละนี่แหละสิ่งนี้ต้องมาแล้วจะดันลงไปเลย อย่ามาต้านแรงนะเออโล่โล่โล่เฮ้ยถ้าเราใช้โล่ล่ะที่จริงโล่มันต้องใช้แบบนี้นะทุกคนนี่อันนี้มากันแล้วเราก็ต้องแปะ mutant นี่ไง mutant ถูกแปะแล้ว
จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนี้มันเอาไว้แปะ mutant เซอร์เกอร์ mutant
เฮ้ยเรามาแปะ mutant ให้เยอะที่สุดไหมมาภารกิจเราแปะของใส่ mutant ตัวนี้ให้เยอะที่สุดนายอย่าไปยิงมาแล้ว
โอ๊ยมันไล่ฉันเทวี
<laughs> ได้เอาอีกวะทรมาน
ฉันว่าแล้วฉันว่าแล้ว แปะแล้ว
<laughs>
นายล่อมันไปก่อนอะไรทำไมไม่แปะ
ไม่เอาไม่เอานายเดี๋ยวนายเผลอจุด
ฉันหิวอะฉันบอกกินนะเอ้ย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 มันมาได้ไงฉันเอาโล่ไปแปะเอาวันนี้ไปแปะใส่มันไม่ได้
อุ้ยอุ้ยจูบเออแปะเพิ่มไปแล้ว
ฉันเอาบัฟไปแปะเลย
เฮ้ยนายมันเริ่มเดินช้าแล้วลองแปะขามันแล้วมันจะเดินไม่ได้เพราะเห็นไหมมันจะติดแบบนี้เพราะการเคลื่อนไหวมันเห็นไหมมันจะหมุนไปเรื่อยๆนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะฉันแปะไม่ได้ฉันแปะไม่ได้เฮ้ยฉันแปะแล้วฉันแปะแล้วไปแปะที่แขนทำไม
อย่าของที่ทำ damage ได้นะ <laughs> แปะอีกด้านหนึ่งบ้างดินายเฮ้ยแต่ของเราจะหมดแล้วนะ
นาย งั้นแสดงว่าเราไปอยู่บนของมันได้ใช่ไหม
ได้
อุ้ยถ้าเป็นอาวุธมัน mutant เรามันฟาดเราได้
โอ้มิวแทนเข้าบ้านไม่ได้แล้วอะ
แปะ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 สเก็ตบอร์ด ใครเอากันชนมา
ฉันเอาอะฉันแปะแล้วเฮ้ยดูท่าเดินมาดิ
ไอ้ฟิว
ดูท่าเดินดิ
ไป
ได้มันกระโดดอะ
โอ้ย ฉันแปะมันไม่ได้เพราะมันกระโดดมันคล่องแคล่วมาก
โอ้ เฮ้ยเครื่องบินตกมานายรีบเข้าบ้านเครื่องบินมาหาเรา
อ้าว
โอ้
โอ้ยฉันเกือบตายฉันหนีเข้าบ้านเลยฉันเกือบตายฉันหนีเข้าบ้านก่อน
ย จะเกือบตายเหมือนกัน แต่ mutant รอดมาได้แบบสบาย
นายฉันส่งอาวุธไปช่วยนาย
เฮ้ยอะไร mutant มา แปะง่ายเลยแบบนี้ขอบคุณมากนะเฮ้ยฉันสามารถเอาของแล้วก็ดันมันขึ้นไปได้แล้วจริงๆเฮ้ยท่าเดินมันเจ๋งดีฮะเฮ้ยแล้วเราจะพามันไปอีกที่หนึ่งได้ไหมอ่ะเราอยากพาไปอ่ะแล้วเลยออกยังไง
เราอยากให้มันกลายเป็นนายฉันติดอาวุธตรงนี้
ท่าเดินมันเริ่มดีแล้วอยากพามันไปบ้านนู้นอ่ะเดี๋ยวฉันล่อมันไปนะนาย
นายเดี๋ยวฉันเอาวันนี้มันแปะด้วยโอ้ยมันเอ้ยนายซอมบี้แขนหุ่นยนต์
นายไม่เอาขวานมันโจมตี
ซอมบี้ลิง
นายมันติดแล้วอ่ะเอากล่องกระสุนออกช่วยชีวิตมันไว้หน่อยช่วยชีวิตมันไว้นายไม่ช่วยแล้วนายแปะได้เยอะขึ้นเลยเอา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 เลยทรมานมันเลย
เออ
เฮ้ยมันจะออกมาหรือเปล่าเราลองส่วนที่มันติดออกมาเช่นกันชนเนี่ย
นายเราจะทำให้มันกระโดดออกมาดีกว่า
ดูท่ามาดิได้
เราจะทำให้มันกระโดดออกมาอ้า
ฉันควบคุมมันอยู่
โอ้ผมได้ไง
เอานายมันหลุดออกมาแล้ว
อ้า ไอ้ เดี๋ยวกันนะ
ฟ้าผ่านายรีบเข้าบ้าน
เข้าบ้านเฮ้ย มิวแทนบ้า
เอ้ยฝนตกธรรมดาหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยนายดูมันดิมาเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยฟาดฉันออกมา
เป็นไงนาย
ไม่เป็นไรตามฉันไปทำไม
ไม่รู้ว่าพวกเราเป็นคนแรกที่ทรมาน mutant แบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวฉันขับรถไปเอาของบ้านนายเดี๋ยวฉันขับรถไปเอาของบ้านนู้นให้นะนายไปอยู่ในบ้านแล้วเอา mutant มานี่ก่อนเธอได้เอาของแปะไว้ท้ายรถแล้วเดี๋ยวมาอีกเยอะๆเลยโอเคไหม
ขออภัยด้วยนะครับทุกคนคือตอนนี้มาฝนตกอาจจะได้ยินเสียงฝนเข้าไปในคลิปนะนายหรือว่านี่เราเป็นคนสร้างสัตว์กลายพันธุ์ mutant หุ่นยนต์แปะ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 เอ้ยฉันจะขังมันเอ้ยเอ้ยอย่าเอ้าติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
ให้ฉันเอาบันไดไปไหม
เอามานายมันติดอีกแล้วอ่ะ
นายก็ต้องเอาของที่มันทะลุเข้าไปในรั้วออกมา
มันคือขนจักรแล
นายก็ต้องเอาออก
ฉันไม่เอาขนจักรแลมันออกเลย
เอ้ยถ้ามันไม่เอาออกมันก็จะติดอยู่แบบนี้ตลอดไปนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันค่อยๆเดี๋ยวฉันค่อยเอา
เอ้ยนายเดี๋ยวค่อยเอาออกเอาของติดมันเยอะๆก่อนแล้วค่อยพามันออกมาฉันจะเอาของมาเยอะๆเลยนะช่วยกันติด
โอ้ยนายมันปลิวออกมาแล้วฉันแปะของมันปลิวออกมา
อะไร
นายมันกระโดดแบบท่าแปลกใหม่ไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ฉันคงเอาไปได้แค่นี้แหละเพราะไม่มีของอะไรดีๆแล้ว
งั้นนายก็ กลับมาของไม่ดีก็แปะได้
3อย่างนะนาย 43อย่าง
43
ใช่43อย่างฉันขับกลับมาแล้ว
นายมาดูท่าเดินมาดินายมาดูท่าเดินมาดิเอ้ยนายมาดูท่าเดินมาดิ
ฉันหา ฉันคว่ำอยู่แล้วนายจะให้ฉันดู
นายดู นาย
ฉันเอาของมาติดแล้ว
ของจากรถนายอ้าวของยาวๆติดเลย
เฮ้ยยังแปะไม่ได้เหรอยังแปะไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังแปะไม่ได้เหรอ
ใช่ถ้าตัวมันยาวแบบนี้มันจะแปะยากอะนะ
แปะเออแปะ
เฮ้ยมันกินเราไม่ได้ดิเพราะว่ามันอยู่สูงกว่าเรา
เออเลิก
เฮ้ยกินได้กินได้กินได้
มันใช้ไม้เท้าอันเดียวเดินอ่ะ
ป้าดาวดูยังอะพุทธเต่า
มันกินเราไม่ได้เออ
นายประตูนี้ประกอบไม่ได้แล้วนะงั้นฉันไปประกอบใส่มัน
ก็ใช่
ไปติดแม่นี่มันซอมบี้หุ่นยนต์
ฉันอยากเอามันไปด้วยอ่ะให้มันขึ้นรถได้ไหมอ่ะเอ้ยถ้าเราเอาสเก็ตบอร์ดแปะมันได้คือเราสามารถทำได้ถ้าเราสเก็ตบอร์ดอันเนี้ยแปะมันได้คือจบเลยนายล่อมันมาฝั่งนี้ให้หน่อย
แน่จริงก็มาแบะแบะแบะ
นี่นายแล้วก็ให้มันมาตรงนี้ให้มันมาใกล้ๆฉัน
แบะแบะแบะ
นายอยู่ซ้อนเออฉันแปะแล้ว มันออกไปไหนอ่ะมันออกได้โอ้เสียดายฮะถ้าเราติดมันไปกับรถ
นี่ฉันได้ยานพาหนะแล้วนะ
เราได้นะคือจบเลยเราทำยังไงดีให้มันไปกับรถเราได้
มันฟาดจะมันดันรถเรา
โอ้นายฉันลืมเอาปืนเชือกมาเสียดายนะ
เราก็ต้องจบชีวิตมาแล้ว
นายอ่ะฉันจะขับรถช้าๆเผื่อมันไปตามฉัน
ใช่นั่นแหละสิ่งแต่ฉันนั่งนี้นะน่าจะซิ่งได้อยู่ถ้าฉันนั่งหลัง
เฮ้ยเปิดประตูแล้วฉันหนีบมัน
นาย มานี่แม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 ่โคโค่คาร่ามานี่เลยจ้าแม่ค่ะ ฉันเข้ามาในรถนายแล้วล่อให้มันมาเราต้องให้ไม้เท้ามันทะลุเข้ามา
ใช่ซึ่งมันทำยากมากการที่ไม้เท้ามันจะทะลุเข้ามาได้ เราพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับรถเนี้ยคือมันดีแบบขั้นสุดยอดเลยนะผมให้ดีเลยแต่แค่อัตราเร่งที่มันข้อเสียอย่างเดียวแล้วอย่างอื่นคือดีหมดนะอย่างอื่นการกินน้ำมันการกิน oil การกิน water เนี่ยดีหมดไม่สนอะไรเนี่ยเราขับเล่นๆมันก็กินน้อยมันกินน้อยหมดอะแถมเปิดไฟหน้ารถได้ความเร็วสูงสุดยังไม่รู้500กว่าๆประมาณนั้น
น่าจะ infinite มั้ง
สำหรับกระทาเป็นอาวุธที่ดีที่สุดในเกมอย่างหนึ่งเลยเข้าใจไหมว่ากระทาคืออาวุธที่ดีที่สุดในเกมอย่างหนึ่งเลยโอเคงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับบ๊ายบาย